ปรับโปรแกรมฝึกอกให้น้องใหม่นะครับ ก็ท่าแรกนะครับอ่าก็คือจะเปิดด้วยท่า single dip dip bar เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็คือผมจะลดปริมาณจำนวนเซตลงก็เราจะฝึกกันทั้งหมด ห้า ท่านะครับ ท่าละก็คือ แปด เซตอ่าแปด ห้า ก็ สี่สิบ เซตเท่าเดิมนะครับ ท่าแรกก็เปิดด้วยท่า single dip หรือ dip bar เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็จำนวนเซตเท่าเดิม แต่เราแค่เพิ่มท่าขึ้นมาจาก สี่ ท่าก็เป็น ห้า ท่า แล้วลดปริมาณเซตลงให้มันเหลือเท่าเดิมนะครับ อ่ะก็คือก็จำนวนยังเซตยังเท่าเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ท่าที่ สอง ก็คือท่า dip นะครับ อ่าท่า dip นะครับ เห็นไหมครับมันจะยากและก็จะมีความท้าทายมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มันจะต้องไปทีละ step step ใจเย็นๆนะครับปลดล็อกทีละท่าทีละท่าใจเย็นๆค่อยๆเก็บเลเวลไปนะครับ ก็คือก็คืออย่าอย่าไปใจร้อนใจเย็นนะครับ ให้โฟกัสที่การปลดล็อกท่าเก็บเลเวลท่าไปนะครับ เราไม่ต้องไปตีอกชกหัวตัวเองนะครับ ว่าไอ้เมื่อไหร่จะมีซิกพงซิกแพคเดี๋ยวพอพื้นฐานเราแน่นนะครับ ผมให้เอาตีนมาเหยียบหน้าเลยถ้าไม่มีมันมีแน่นอนนะครับ ก็คือท่าต่อไปก็คือท่าที่ สาม ก็เป็นท่า Diamond Push Up นะครับ ฝึกอกด้านในทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดก็ แปด เซตเหมือนกันนะครับอ่ะท่าละ แปด เซตก็จำนวนพักอะไรก็คือน้องเขารู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันคือฟังร่างกายตัวเองให้เป็นนะครับ เมื่อฟังร่างกายตัวเองเป็นปุ๊บเราก็จะรู้ในอ๋อกูพัก ตอนนี้เราแข็งแรงขึ้นเราก็จะพักเวลาเท่านี้อ่ะอดีตเราก็คือเราก็คือไม่ได้แข็งแรงเท่านี้เราก็พักนานไงเมื่อเราแข็งแรงเราก็พักสั้น แล้วก็ใช้เกณฑ์การวัดวิเคราะห์พิจารณาก็คือน้องน่าจะเริ่ม get นะครับ น่าจะเริ่มเข้าใจแล้ว แล้วก็ท่าที่ สี่ ก็คือท่า push up ท่าวิดพื้นปกตินะครับ ก็ฝึกกันทั้งหมด แปด เซตเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็คือตอนนี้ก็คือเริ่มท้าทายขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ เมื่อมีท่า single dip dip bar เดี่ยวเพิ่มขึ้นมาเป็นท่าแรกนะครับอ่ะสี่ท่า สี่สิบ เซต ซึ่งก็มีหลายก็ท่าสุดท้ายนะครับ ก็คือท่า knee push up หรือวิดพื้นคุกเข่านะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า สี่สิบ เซตโม้อย่างงู้อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมได้อธิบายให้น้องไปแล้วนะครับ น้องเขาเข้าใจ ก็มันจริงอย่างที่ผมพูดอะเขารู้ว่าว่าฝึก bodyweight ไปฝึกท่าละสี่ห้าเซต ปีมะเสงนู่นแหละ <laughs> ก็ไม่พัฒนานะครับ ก็คือผมฝึกที่ผ่านมาผมฝึกกัน หกท่า สิบ เซตนะ หกสิบ เซต แล้วก็เพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผม ผม train ให้ ห้า ท่า ห้าสิบ เซต นี่คือเรื่องจริงนะครับ ท่าละ สิบ เซต ซึ่งน้องๆที่ได้สัมผัสการฝึก ห้าสิบ เซตก็มีประมาณนัก สามถึงสี่ คนนะครับ ที่ผม train ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าโม้ยผมบอกเลยนะ คุณไปฝึก bodyweight นะสี่เซตไปแล้วนะคุณไม่พัฒนาหรอกครับ มันไม่ทันได้กระตุ้นกล้ามเนื้อเลย เดี๋ยวปั๊บนึงเอามันคือสุผมยกตัวอย่างนะครับ คุณวิดพื้นนะสี่เซตอ่ะมันยังไม่ทัน fail เลยคุณไปเปลี่ยนอีกท่าแล้วนะครับ แล้วเมื่อไหร่กล้ามเนื้อคุณจะพัฒนาแล้วก็ปิดท้ายทุกครั้งก็คือ cardio โซนสองนะครับของน้องเขากระโดดเชือกอะไรก็ได้แล้วแต่เขานะครับนี่ก็คือโปรแกรมใหม่ของน้องเขานะครับห้าท่าท่าละแปดเซตแปด ห้า สี่สิบเซตนะครับ แล้วก็จะเริ่มปรับโปรแกรมใหม่ทุกการฝึกนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวโปรแกรมท้องก็ปรับอีกนะครับ